ครับวันนี้ โครงการคนละครึ่งนะผม ท่านไหนครับผมที่ได้ คนละครึ่งนะครับวันนี้ให้อัปเดตได้แล้วนะครับผม ใน ถ้าใครใช้ของ อะไรนะเขาเรียก Android นะผมเข้าไปที่ Play Store นะผมไปกดอัปเดตนะครับผม ส่วนที่ใครใช้ของ ไอ โอ เอส นะครับ ก็จะเข้าไปกดที่อ่า App Store นะผมวิธีการก็คือเข้าหน้า App Store เลยครับ ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ นี่ครับผม กดคำว่าเป๋าตังนะครับผม ครับผม เนี่ยเป๋าตังนะครับผม แล้วกดตรงนี้นะครับแล้ว อ่าตรงนี้มันจะขึ้นว่าอัปเดตนะครับผม อัปเดตเราชนะนะครับผมมันจะขึ้นว่าอัปเดตแต่ผมอ่ะ อ่ากดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม พออัปเดต เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับอัปเดตเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปไปหน้านี้ให้ดูนะครับผมโอเคหน้านี้นะ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะใส่รหัสก่อนนะ นี่จะขึ้นหน้านี้นะครับผม เนี่ยจะขึ้นเราชนะนะครับ เนี่ยครับผม แล้วกดเข้าไปแล้วก็จะมีเข้าไปยืนยัน ว่า เราอยู่จังหวัดไหนนะผมก็จังหวัดนั้นนะครับผมแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับ แล้วก็จะใช้สิทธิ์ได้ ในวันที่สิบแปดนะครับผม สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากแชร์เรื่องราวดีๆนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม kpyyoutube นะครับผมสวัสดีครับ